เราจะมาเริ่มด้วยสี Elf Green นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่มาจากกล่อง Zombicide Black Plague นะครับ เราจะมาทาในบริเวณส่วนผิวหนังด้านบน ของเจ้า Raptor กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาใช้สี Plate Skin นะครับ ทาลงไปในส่วนท้องนะครับ แล้วก็กรงเล็บ แล้วก็หางด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาไฮไลท์ในส่วนท้องต่างๆด้านล่างนะครับ ด้วยสี Skeleton Bone ตัวนี้มาจากตัวกล่อง War Paint นะครับ พอรอจนสีทั้งหมดแห้งแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะใช้ตัว Wash นะครับ ชื่อว่า Plate Shade นะครับ ตัวนี้ก็มาจากกล่องของ Zombicide Black Plague เช่นเดิมนะครับ หลักๆวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะใช้สีของสองซีรีส์นี้นะครับ เราก็ทาลงไปในบริเวณด้านบนนะครับ ของผิวหนังเจ้า Raptor กันเลย สีตัวนี้จะออกสีแนวแบบเป็นเขียวเน่าๆนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตากันบ้างนะครับ เราจะใช้สี Alien Flesh นะครับ แล้วก็ Wash ด้วย Lava Orange นะครับ หลังจากรอแห้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้สี Matte Black นะครับ มาเขียนลูกตาดำมันกันบ้างนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เราก็เลยจะทามันเป็นเหมือนตาขีดนะครับ เหมือนพวกงูอะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเลอะลูกตาเราไปหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเทคนิคเนี่ยก็คือเราพยายามที่จะยึดมือของเรานะครับ ให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะเหมือนมีหลักในการประคองนะครับ แล้วก็จับภูกันให้สั้นลงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ คุมน้ำหนักของภูกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงลองดูกันนะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะเริ่มมาใส่รายละเอียดด้วยการใส่ลายให้เจ้า Raptor กันนะครับ ในที่นี้ผมใช้สี Elf Green ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ผสม Matte Black ลงไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ระหว่างที่รอแห้งนะครับ ต่อมาเราก็จะมาลงสีในส่วนของฐานกันบ้างนะครับ ผมใช้สี Shining Silver นะครับ ทาลงไปในบริเวณเหมือนเป็นกระบวยด้านล่างนะครับ ฉากนี้น่าจะเป็นฉากที่อยู่ในครัวในเรื่อง Jurassic Park นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมา wash ด้วยสี Soft Tone นะครับ ด้วยความที่ตอนที่เรา เพ้นสีเจ้าตัวนี้เนี่ย เราได้พ่นสีรองพื้นเป็นสีขาวนะครับ ฉะนั้นพื้นมันก็จะเป็นสีขาวอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้ทาสีพื้นนะครับ ก็จะ wash มันลงไปเลย สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะมาใส่รายละเอียดพวกเลือดต่างๆกันนะครับ ในที่นี้ผมใช้สี Glistening Blood นะครับ เป็นสีเอฟเฟกต์ของ Army Painter ในเซต War Paint นะครับ แล้วก็เราก็จะมาทาลงไปในพื้นที่ต่างๆ ทำเป็นเหมือนรอยเท้าคราบเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะทาลงไปเพื่อปกปิดจุดบางจุดที่เราผิดพลาดไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆมากๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเจ้า Raptor ตัวนี้นะครับ จริงๆในกล่องมีถึงสามตัวด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ สำหรับใครที่ติดตามมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้สนุกกับการเพ้นท์นะครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ